ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่รักแฟนฟุตบอล สี่สิบห้า Over Score ทุกๆท่านนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ พบกันกับผมบายเสือโพด สี่สิบห้า Over Score นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ อีกเช่นเคยนะครับ ผมจะพา เอฟ ซี ที่รักแฟนฟุตบอล สี่สิบห้า Over ทุกๆท่านนะครับ ไปวิเคราะห์ ฟุตบอลสูงแรกคู่ วี ไอ พี ของผมประจำวันนี้นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับผมก็ก่อนอื่นก็ไปสรุปผลบอลคู่ วี ไอ พี ของผมประจำ ค่ำคืน ประจำเมื่อวานนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เมื่อวานนะครับ ผมก็ผมให้ไปสูงแรกนะครับ คู่ เอฟ เค อาติราอูนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไครัตอันเมตี้นะครับ ก็ เป็นบอล คาซัคสถานพรีเมียร์ลีกนะครับ เมื่อวานก็น่าผิดหวังนะครับ ก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ที่รักแฟนฟุตบอล สี่สิบห้า Over Score ทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่บอลมันไม่มาตามนัดนะครับผม บอลมัน เหมือนกับ ทีมเยือนบอลโตนะครับ เล่นไม่เอาอะไรเลยนะครับ เมื่อวาน ก็ ครึ่งแรกจบศูนย์ศูนย์นะครับ แต่ครึ่งหลังมา เอฟ เค อาติราอูครับ ยิงตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มครึ่งแรกเลยนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะผิดหวังครับ เพราะว่าบอลลูกแรกมาเร็วนะครับ ในครึ่งเวลาหลังเป็นบอลรองที่ยิงนำด้วยซ้ำนะครับ ก็ผมก็คิดว่าอย่างน้อยก็ต้องมีเสมอหนึ่งหนึ่งนะครับ แต่แต่ เกินคาดนะครับ ไม่ใช่เกินคาดแต่แต่น่าผิดหวังนะครับ คือ ทีมเยือนเล่นไม่เอาเลยนะครับ ผมก็ บอลลูกแรกมาไวนะครับ ก็ เล่น ทีมโตเล่นไม่เอาเลยนะครับก็น่าน่าผิดหวังนะครับ ก็ไม่ไม่มาตามนัดก็ต้องขออภัย ขออภัย เอฟ ซี ที่รักแฟนฟุตบอล สี่สิบห้า Over ทุกๆท่านนะครับ ขออภัยคนที่ติดตามด้วยนะครับ ผมก็ ก็บอลไม่มาตามนัดนะครับ ผมผมก็ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ นอกจากคำว่าขอโทษนะครับ ผมขอโทษ เอฟ ซี ที่รักแฟนฟุตบอล สี่สิบห้า Over ทุกๆท่านนะที่พลาดนะครับ เมื่อวาน ก็บอลครึ่งแรกจบศูนย์ศูนย์นะครับ ครึ่งหลังจบที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ โดยเป็นฝ่ายทีมเจ้าบ้านนะครับ เอฟ เค อาร์ ตีระอูนะครับ ที่เอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ผมก็เป็นทีมรองนะครับ ที่เอาชนะเมื่อวาน ก็วันนี้ครับก็มาดูในเรื่องฟุตบอลคู่ วี ไอ พี วันนี้ก็แล้วกันนะครับ ผม ผมก็หยิบบอล สถิติสวยๆและราคาสวยๆนะครับ มาฝาก เอฟ ซี ที่รักแฟนฟุตบอล สี่สิบห้า Over ทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นบอลบ่ายก็แล้วกันนะครับ ผมมาไวหน่อยนะครับ ก็ ราคาสวยครับคู่นี้บวกกับสถิติบวกกับ ฟอร์มในช่วงนี้ของแต่ละ แต่ ของแต่ละคู่นะครับ แต่ละ ทีมนะครับในตอนนี้นะครับ ทั้งทั้งสองฝั่งเลยนะครับก็สถิติช่วงนี้ก็ทำค่อนข้างที่จะเบิกสกอร์นะครับได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะครับสถิติของทั้งคู่นะครับคู่นี้ก็ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่กองหน้าคมนะครับทั้งสองทีมก็วันนี้ก็มาวัดคมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แต่สถิติที่พบกันก็แน่นอนครับก็ ก็ต้องบอกว่า แน่นอนแหละครับคู่นี้ก็เป็นบอลอันดับตารางที่ดีกว่าก็ต้องสถิติดีกว่าแน่นอนครับครับผมก็มาดูครับผมจะพา เอฟ ซี ที่รักแฟนฟุตบอล สี่สิบห้า Over Score ไปวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ วี ไอ พี ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับของผมวันนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับผมวันนี้บอลก็ค่อนข้างเยอะนะครับแต่วันนี้ผมก็มาไวหน่อยนะครับก็เลือกบอลที่ราคาสวยๆมาฝาก เอฟ ซี ที่รักแฟนฟุตบอล สี่สิบห้า Over ทุกท่านนะเพื่อเป็นแนวทางในการวิเคราะห์ในการลงทุนนะครับผม คู่นี้นะครับผมจะพาไป วิเคราะห์บอลนะครับ ออสเตรเลียเอลีกนะครับวันนี้แข่ง สิบหกนาฬิกานะครับ สิบนาทีนะครับผมแข่ง สิบหกนาฬิกาสิบนาทีนะครับ เป็นบอลบอลช่วงบ่ายๆนะครับ บ่ายๆ สิบหกก็บ่ายเกือบจะหัวค่ำแล้วครับ สิบหกนาฬิกาสิบนาทีนะครับเป็นออสเตรเลียเอลีกนะครับ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างนะครับ เอฟ ซี มาคาเทอร์นะครับอันดับห้าของตารางนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเมลเบิร์นซิตี้นะครับอันดับหนึ่งของตารางนะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่า สถิติที่พบกันก็ในบ้านของเมลเบิร์นก็กดไปสามประตูต่อศูนย์นะครับผมคู่นี้พบกันแค่ครั้งเดียวเพราะ เอฟ ซี มาคาเทอร์เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาปีนี้นะครับผมแต่ทำฟอร์มได้โดดเด่นนะครับทำฟอร์มได้ค่อนข้างเยี่ยมนะครับอยู่ในอันดับต้นๆของตารางก็ถือว่าฟอร์มโดดเด่นยอดเยี่ยมนะครับผมสำหรับมาคาเทอร์นะครับวันนี้ก็มาเจอ มาเจองานค่อนข้างที่จะหนักนะครับเมลเบิร์นช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า ช่วงนี้ฟอร์มค่อนข้างที่จะกระเตื้องขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับค่อนข้างที่จะเบิกสกอร์และกองหน้าค่อนข้างที่จะคมนะครับค่อนข้างที่จะแข็งนะครับก็เป็นอันดับหนึ่งของตารางครับก็แน่นอนอยู่แล้วครับ ฟอร์มก็ โดดเด่นแต่วันนี้ เอฟ ซี มาคาเทอร์ได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับผมก็ โอกาสที่จะเกิดสกอร์ก็เป็นไปได้สูงครับเกิดขึ้นได้ทั้งสองฝั่งนะครับผมไม่ใช่ว่ามาคาเทอร์จะไม่มีโอกาสสวนนะครับมาคาเทอร์ก็กองหน้าก็คมเหมือนกันครับช่วงนี้นะครับผลิตสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำอย่างเช่นเดียวกันนะครับแต่วันนี้มาเจอหินนะครับมาเจอของแข็งอย่างมิดเบิร์นซิตี้นะครับนัดล่าสุดก็กด กดคู่แข่งไปเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับก็ค่อนข้างที่จะ มาตรฐานนะครับในการผลิตสกอร์นะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนจากลมหน่อยนะครับพอดีผมอยู่ที่สวนนะครับอยู่ที่ไร่ ก็ วันนี้ก็ มานั่งวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับว่างนะครับวันนี้ ก็เอาเป็นเป็นบอลบ่ายแล้วกันนะครับผมก็มาไวหน่อย มาไวเคมไวนะครับวันนี้ขอให้ครึ่งแรกมีสกอร์สองเม็ดขึ้นไปนะครับก็ ขอให้มาตามราคามาตามนัดนะครับผมก็ ราคาเปิดมาสวยสถิติได้สถิติได้แบบนี้ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวนะครับผมในการลงทุน ก็ ทุกองค์ประกอบนะครับก็มาครบนะครับมาดูในเรื่องราคานะครับมาดูในศึกษาในเรื่องราคากันดูนะครับ ก็ในเรื่องราคาก็ วันนี้นะครับเจ้ามือนะครับ เจ้ามือเปิด ราคามานะครับโดยเป็น โดยให้เป็นทีมเป็นฝั่งทีมเยือนนะครับเมลเบิร์นซิตี้นะครับ เมลเบิร์นซิตี้นะครับ เปิดราคาโต แบกราคาโตที่หนึ่งลูกนะครับจ่ายน้ำที่ หนึ่งจุดแปดสี่ นะครับ และจ่ายน้ำให้ทีมเจ้าบ้านนะครับมาคาเทอร์ที่ สองจุดศูนย์เก้า นะครับคู่นี้คู่นี้เปิดสูงเต็มเวลามาที่สามลูกนะครับจ่ายน้ำที่ หนึ่งจุดแปดแปด นะครับและเปิดจ่ายพูแพ้ชนะนะครับถ้าเจ้าบ้านมาคาเทอร์ชนะจ่ายที่ หกจุดศูนย์ศูนย์ และถ้าทีมเยือนเมลเบิร์นซิตี้ชนะจ่ายที่ หนึ่งจุดห้าสาม นะครับ ก็คู่นี้นะครับเปิดพูเสมอเต็มเวลามาที่ สี่จุดสามศูนย์ นะครับและ ในราคาครึ่งแรกนะครับ ในราคาครึ่งแรกมีเลท ศูนย์จุดห้า มาคุมนะครับโดย เจ้ามือนะครับเปิดให้ทีมเยือนนะครับเมลเบิร์นซิตี้แบกราคาโตที่ ศูนย์จุดห้า จ่ายน้ำที่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง และจ่ายน้ำให้ทีมเจ้าบ้านมาคาเทอร์ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับคู่นี้เปิดสูงแรกมาที่หนึ่งควบ หนึ่งจุดห้า ลูกนะครับจ่ายน้ำล้นๆนะครับ สองจุดศูนย์สี่ นะครับ คู่นี้นะครับเปิดเปิดสูงมาหนึ่งควบ หนึ่งจุดห้า ก็ก็จริงนะครับแต่แข่งไป สองสาม นาทีนะครับราคาหนึ่งลูกมาอย่างแน่นอนนะครับราคาแบบนี้เพราะว่าราคาไหลขึ้นไปหนึ่งควบ หนึ่งจุดห้า ลูกนะครับจ่ายน้ำ สองจุดศูนย์สี่ จ่ายน้ำล้นๆเลยนะครับ คู่นี้แข่งสุดก็ รอแค่ สี่ห้า นาที รอสิบนาทีก็จะได้น้ำหนึ่งลูกสวยๆแล้วนะครับผมก็ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ ก็คู่นี้มาดูใน พูเสมอครึ่งแรกนะครับ พูเสมอครึ่งแรก เปิดมาที่นะครับ สองจุดสี่สอง นะครับก็เป็นพูเสมอมาตรฐานในการเกิดสกอร์นะครับคู่นี้นะครับก็กองหน้าคุมทั้งคู่นะครับโอกาสที่จะเกิดสกอร์เป็นไปได้สูงนะครับ เลยทีเดียวนะครับทั้งสองฝั่งนะครับผมก็ จากละจากคู่นี้ก็จากราคาที่เจ้ามือก็เปิดมาก็ไม่ได้การันตีว่า ฝั่งทีมเยือนจะทำประตูได้ฝ่ายเดียวนะครับก็มาคาเทอร์นะครับฝั่งเจ้าเจ้าบ้านก็คมครับฟอร์มก็สถิติฟอร์มช่วงนี้ก็ค่อนข้างถือว่าดีนะครับก็สู้ได้ครับอาจจะเป็นน้องใหม่แต่ว่าสู้ได้นะครับก็ฟอร์มดีนะครับ แต่คู่นี้เปิดเกมแรกไป แลกกันมานะครับก็โอกาสที่จะเกิดสกอร์เป็นไปได้ทุกวินาทีนะครับครับผมบอลสถิติสวยนะครับ บวกราคาที่เปิดมาสวยก็ผมขอฟันธงนะครับวันนี้ไปสูงแรกนะครับสูงแรกเมลเบิร์นซิตี้นะครับสูงแรกรอราคาหนึ่งลูก ศูนย์จุดห้า คูณหนึ่งลูก ศูนย์จุดห้า ลูกนะครับครึ่งแรกไม่มาตามย้ำหลังทันทีนะครับครึ่งแรกไม่มาตามย้ำหลังทันทีนะครับผม ก็ท่านใดที่ฟังบทวิเคราะห์จบแล้วก็สนใจนะครับสนใจที่จะเข้าไป รับ บทวิเคราะห์รับทัศนะแนวทางฟุตบอลสูงแรกนะครับก่อนใครนะครับก็สามารถ add ไลน์เข้าไปขอเข้ากลุ่มได้นะครับผมก็ในกลุ่มก็มีแนวทางดีๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางบทวิเคราะห์คู่ วี ไอ พี ในแต่ละวันของพี่ๆทีมเสือทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ วี วี ไอ พี นะครับคู่ วี วี ไอ พี นี้ก็ เป็น วี ไอ พี ที่ เป็นการ คัดฟุตบอลมานะครับ แล้วให้เสือเป็นทีมเสือนะครับในแต่ท่านเป็นผู้โหวตนะครับว่าทีมไหนที่มีโอกาสที่จะเกิดสกอร์และทีมไหนมีโอกาสที่จะ ชนะในการลงทุนและคู่ไหนมีโอกาสที่จะเบิกสกอร์ได้ที่สุดนะครับก็พาก็ ก็รวมกันโหวตนะครับรวมกันความคิดเห็นถ้าโหวตใน ทีมเดียวกันนะครับสุดท้ายโหวตสามรอบนะครับถ้าได้ ถ้าได้ ทีมที่คะแนนเยอะที่สุดก็จะเป็น จะนำมาเป็นคู่ วี วี ไอ พี นะครับก็แน่นอนครับแนวทางดีแบบนี้นะครับหาที่ไหนไม่ได้นะครับผมก็ท่านใดสนใจก็สามารถ add ไลน์ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ นะครับใส่แอดแอดนำหน้าด้วยครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ นะครับแอด add ไลน์เข้าไปก็บอกพี่แอดมินว่ารู้ช่องทางการเข้ากลุ่มมาจากบายเสือโพดหรือเสือโพดแนะนำมาก็ได้นะครับก็พี่แอดมินก็จะได้ให้ คำปรึกษาและพาเข้ากลุ่มนะครับ วี ไอ พี นะครับของเรานะครับในกลุ่มก็ บวกกันยาวๆแน่นอนครับผมก็ แน่นอนครับมีแนวทางเทคนิคดีๆนะครับ ท่านชอบในด้านฟุตบอลท่านเข้าไปในกลุ่ม สี่สิบห้า over score ท่านจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับผมก็ ในกลุ่มก็อ๋อลืมไปครับลืมบอกไปว่าในกลุ่มนะครับมีค่า support รายเดือนด้วยนะครับผมค่า support รายเดือนก็เดือนละสามร้อยนะครับ ก็ ค่า support นี้ก็คือในกลุ่มมีค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่าย ในแต่ละเดือนนะครับก็ต้องการให้สมาชิกนะครับที่ต้องการที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มก็ support กลุ่มนะครับก็ช่วยกันนะครับผม ก็ ช่วย support กลุ่มนะครับในกลุ่มก็อยู่กันแบบครอบครัวนะครับผมก็มีอะไรก็ปรึกษากันนะครับก็ ท่านไหนก็สนใจเข้ากลุ่มก็ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ นะครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ นะครับผมครับผมผมก็ขอจบ คลิปบทวิเคราะห์ คู่ วี ไอ พี ของผมประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ ผมบายสมโพธิสี่สิบห้า over score ก็วันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ที่รักแฟนฟุตบอล สี่สิบห้า over ทุกๆท่านนะครับโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผม ก็ วันนี้ก็ลมแรงนะครับเพราะว่าผมอยู่นอกบ้านครับผมอยู่ที่ไร่นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้ามีเสียงลมรบกวนหรือภาพอาจจะไม่นิ่งนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ ผมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับครับผมผมก็ขอจบคลิปบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม